สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ผมก็มาดูทีมงานผู้ใหญ่ตู่นะฮะ แต่รถร่วมหลายคันครับ นี่เจ้าล็อกกี้เล็กฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นร้อยเครื่องร้อยหกสิบนะฮะ ร้อยหกสิบ มามาเลยมาเลย แถวนี้วิวสวยวิวสวยฮะ รถวิ่งอยู่เจ็ดแปดคันนะฮะ แต่ดิน ดินบนบนกรวดฮะ อย่างนี้ดินไม่หนืดไม่ติดรถด้วยไม่ติดกระบะรถ แล้วล็อกกี้เล็กฮะ นี่ ระหว่างช่องเขาเขาเขาเรียกว่าแถวเขาวงฮะรอบตัวมีแต่ภูเขานะฮะ มีแต่ภูเขาเลยแถวนี้ วิวสวยครับ ส่วนมากที่แถวนี้จะเป็นที่ในทุนหมดแล้ว ส่วนน้อยจะเป็นของชาวบ้าน ในทุนก็กว้านซื้อไปหมด ครับ อ่ามาแล้วครับ ซับวันชัยฮะซับวันชัย <laughs> ตัวนี้จะเป็นอะไรนะ แคนเตอร์ นะ น่าจะใช่ ฟูโซ่ก็ไม่ใช่ ทีมงานซับวันชัยครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นร้อยหกสิบแรงฮะ หรือหกสิบห้า ทีมงานซับวันชัยมีกี่คันเห็นสองคันละ จะมาวิ่งกี่คันนะ เป็นยางเก้าฮะ ตายแล้ว อ่าเจ้าหัวยาวมาแล้วครับ สุหัวยาว ชกวันนี้ จังแมว คันนี้จะเป็นเอ่อถ้าเครื่องเดิมมันจะเป็นร้อยหกสิบห้านะครับ ยังก้าวมาเลย แต่ไม่รู้นี่เครื่องเดิมอยู่เปล่า อ่า นี่ครับไม่มีติดกระบะครับดินพวกนี้ อย่างเน้นเปี้ย รถในตำนานสมัยผมเป็น เด็กๆแล้ว ชอบผมชอบนั่ง โอ้ <laughs> น่าจะเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่าตัวนี้ ตายละ อ่ามาแล้วครับ นี่จะเป็นอิสุ เป็นอิสุครับ ตัวไหนเนี่ย เอ็น พี อาร์ ฮะ สองร้อยเอ้ยสองร้อยสามสิบตัวนี้ สติ๊กเกอร์มัน นิ่มจัง <laughs> ท่อธรรมดา ไม่แตก ยางแปดสอง อีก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  สุพรรณ ต่อมาจากสุพรรณเลยครับเนี่ย เสียงนิ่มเหมือนกัน สุพรรณธุรกิจ ต่อมาจากสุพรรณนะตัวนี้ ไม่น่ากระบะมันแปลกๆใหญ่กว่า วิ่งไกลครับ ก็สิบกว่าโลไปไปกลับก็ยี่สิบอ่ะนะ ไปกลับก็ยี่สิบกว่าโลอ่ะ อ่า อ่ะเป็นไรล่ะ ฝนไปปล่อยครับมันจะตกก็ไม่รู้ เอาละครับ เจ้า ฮีโน่ วันนี้จะเป็นซุปเปอร์เสียหรือเปล่า นะครับ สอเจริญกิจนะ เคน ซีบัตไทยแลนด์อ๋อ อ่าละ อาจจะเป็นซุปเปอร์เสีย <laughs> ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวอะขนาด หน้าแปด สามท่อ กระจกนาซาอ่า มีราวไฟข้างบนนะ อ่าราวไฟข้างบน อ่ามีดาวมีป้ายฮะ เป็นไฟสามชั้นนะ จกนาซา กันชนเลด ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่าตัวนี้ อ่าถอยมาถอยมา ถอยมาเลย อ่า เจ้าฟอร์ดหกพันหกร้อยสิบก็ เริ่มดันแล้วครับ อ่า โน่นน่ะ <laughs> ซิ่งด้วย โอ้ โอ้ น่า อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเอาเลย ฝนก็ตกพรำๆครับ กล้องผมก็จะเปียกเนี่ยต้องบังเอาไว้ <laughs> แล้วจบคลิป โน่โอ้แรงด้วย อ้าว ก็จะให้เสมอกับถนนนะฮะ ให้เสมอถนน อืม ก็ รถวิ่ง อ่า ไปเอาดินก็ ไปกลับก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกโลนะฮะ ไปกลับนะฮะ ก็เลยทิ้งช่วงนานหน่อย นี่ ใช้รถไถใหญ่ก็อย่างเงี้ยฮะ ไม่ได้เนื้อฮะ คือแรงกำลังเขาได้ฮะ นั่นนะ แล้วดินนี่มันเป็นดินอ่าดินร่วนมันก็เลยตันดันง่าย ถ้าดินหนืดหน่อยมันก็จะดันยากนะครับ อันนี้เป็นดินร่วนนะ ดินอ่า ผสมหินก้อนเล็กฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ